ดอกมะลิมีสีอะไรคะ สีขาวนะคะ สีขาว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันศุกร์นะคะ ทางศูนย์เด็กของเราก็ทำไมคะ จะเชิญคุณแม่มาที่ศูนย์นะคะ เพื่อที่ทำไมคะ ให้เด็กๆทำไมคะ ไหว้คุณแม่นะคะ ไหว้คุณแม่กราบไปสามครั้งนะคะ เดี๋ยวทำตามคุณครูนะคะ พนมมือค่ะ นั่งพับเพียบ เวลาคุณแม่สมมุติว่าคุณแม่นั่งอยู่ข้างหน้าเรานะ พนมมือไหว้พับเพียบนะคะ นั่งพับเพียบ แล้วก็กราบลงไปสามครั้งนะคะ กราบหนึ่ง อ้วนทำด้วยสิคะ กราบสอง อ้วนกำลังกราบสาม ทำไมคะ เพราะว่าทำไมคะ คุณแม่เราก็เปรียบเหมือนพระนะคะ พระในบ้านของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องทำไมคะ กราบคุณแม่กี่ทีคะ สามครั้งนะ